ยุลำโพงบลูทูธที่ไปที่ไหนก็เราก็ได้ ไฟแพงก็ไม่ง้อเพราะเราชาร์จไฟจากแสงได้เอง แล้วชาร์จไฟไม่ต้องแดดจ๋านะครับ เห็นไหมครับนี่ฝนกำลังจะตกนะครับ เมฆครึ้มนะครับ ไม่มีแดดเลยแล้วผมอยู่หน้ารถด้วยนะครับ แสงเนี่ยมันต้องทะลุผ่านไอตัวกระจกหน้ารถ ซึ่งติดฟิล์มกรองแสงนะครับ ฟิล์มกรองแสงตามสเปคผมก็คือฟิล์ม 60% นะครับ กัน UV 99% ยังสามารถชาร์จไฟได้อะเจ๋งอะ
ดวงใจฉันคิดถึงเธออยู่ ถ้าโปรดจงรู้ดวงใจว่ายังปรารถนา จะกลับมาเพื่อพบเธอสุดที่รัก
PRUNUS J-150 BTS ครับ แบรนด์ PRUNUS นี่นะครับเขาเป็นแบรนด์วิทยุยอดขายอันดับหนึ่งใน Amazon เลยนะครับเพื่อน ในกล่องมีคู่มือและสายชาร์จ USB ให้ รุ่นนี้นะครับเขามาในรูปทรงของวิทยุลำโพงย้อนยุคนะครับ แนววินเทจสวยมากๆ ด้านข้างเป็นลายไม้เทียมนะครับ ตัวนี้เป็นทั้งลำโพงบลูทูธแล้วก็วิทยุในตัวเดียวกันเลยนะครับ วิทยุเขารองรับทั้งหมด 3 คลื่นนะครับ FM AM และก็คลื่นสั้นนะฮะ เราสามารถปรับเปลี่ยนวิทยุได้ตรงสวิตช์นี้ครับ นี่นะฮะ ก็ปรับวิทยุแล้วเปิดตรงนี้ครับ เป็นแบบมือหมุนนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็สามารถจูนคลื่นได้ รุ่นนี้เขาให้ชิป DSP มาให้ภายในด้วย ดังนั้นไม่ว่าเราจะไปฟังวิทยุหรือฟังเพลงเสียงก็แจ่มครับ ได้เสียงวิทยุแจ่มๆนะครับ รุ่นนี้ก็เหมาะเลยเขามีเสามาให้ด้วยนะครับ แล้วเสาเนี่ยสามารถยืดยาวได้ถึง 14 นิ้วเลยครับ เสียงชัดมาก
เพียงแต่วันนี้มองไป มันเหงา เพราะมันขาดเธอ ไม่มีใครมาทดแทนเธอได้เลย
ด้านบนของลำโพงนะครับ เราสามารถที่จะวางมือถือได้นะครับ แล้วด้านบนเนี่ยก็ยังมีที่หูหิ้วด้วยทำให้พกพาสะดวกครับนี้นะครับเหมาะกับสมบุกสมบันไปกับเราทุกที่จริงๆ ต่อให้ไปอยู่ที่ทุรกันดารไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ฟังเพลงจากมือถือไม่ได้ เราก็มี USB นะครับ ซึ่งเราสามารถฟังเพลงจาก USB ได้เลยนะครับ ยังไม่พอนะครับ เราสามารถฟังเพลงจาก SD card ได้อีกด้วยครับ เจ๋งสุดๆเลยฮะ แล้วมาดูสถานะด้านข้างกันนะครับ power จะติดขึ้นมานะครับ ก็ต่อเมื่อเราเปิดลำโพงนะครับ จะมีไฟสีฟ้าขึ้นมานะครับ ชาร์จก็คือไม่ว่าเราจะชาร์จด้วย USB ใส่ถ่านนะครับ หรือว่า solar cell สังเกตอะไรไหมครับ นี่ผมรีวิวอยู่ในห้องนะ แสงไฟล้วนๆ สถานะชาร์จยังติดเลยทั้งที่ผมไม่ได้กางแผงโซล่าด้วยนะ แผงโซล่าเนี่ยเราสามารถ กางแล้วก็พับเก็บได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่องชาร์จ USB ครับ ลำโพงรุ่นนี้นะครับที่ผมชอบนะครับ นอกจากมันเสียงดีแล้วนะครับ รูปทรงมันก็สวยนะครับ มันเป็นแนวย้อนยุคใช้เองก็เท่ หรือจะซื้อไปฝากผู้สูงอายุที่บ้านเราที่เราเคารพนับถือก็เหมาะเพราะเขาใช้งานง่ายมากๆนะครับทำไมถึงใช้งานง่าย มันใช้ระบบการหมุนเอานะครับ มันเหมือนวิทยุสมัยก่อนนะฮะ แล้วสเกลก็เป็นอนาล็อก ไม่ต้องทำความเข้าใจยุ่งยากแบบดิจิตอลนะครับ ชอบสุดๆเลยนะครับ รุ่นนี้มันชาร์จแบตได้แบบ 3 in 1 เลยนะครับ แบบแรกก็คือโซล่านะฮะ ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะฮะ วางไว้ไม่ต้องไปอยู่กลางแดดก็ได้ นี่ขนาดแสงไฟยังชาร์จเลยครับ เห็นไหมครับนี่ ต่อไปก็ USB นะครับ ถ้าใช้ USB ไม่เป็นนะฮะเขาก็ยังมีการใส่แบตนะครับ ซึ่งแบตตรงนี้เขามีมาให้อยู่แล้วนะครับ มันเอาไว้เก็บไฟตอนที่เราชาร์จพลังงานจากแสงอาทิตย์ และก็ชาร์จ USB ครับ การชาร์จแบบที่ 3 ก็นี่ครับถ่านไฟฉายขนาดดีนะฮะถ่านก้อนเท่าบ้านนี่แหละครับ นี่ครับถ่านไฟฉายโบราณแบบวิทยุสมัยก่อนนะฮะ ใส่เข้าไป 2 ก้อนนะฮะ นี่ฮะ เรียบร้อยนะฮะ ปิดฝา เรียบร้อย ที่ต่อบลูทูธกับมือถือนะครับ ง่ายๆนะครับ เลื่อนสวิตช์นี้นะครับ มาที่ Music ครับ อยู่ด้านซ้ายสุด
Waiting for pairing.
เชื่อมต่ออุปกรณ์ที่ชื่อ J-150 BTS ใช้ได้ทั้ง Android iOS Windows Macintosh ต่อมือถือแล้วมาลองเสียงกันครับ เราสามารถใช้ปุ่มที่ด้านหน้านะครับ ในการควบคุมตัวเพลงบนมือถือได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเล่นเพลง ย้อนเพลง หรือว่าเล่นเพลงใหม่ครับ
ดวงใจฉันคิดถึงเธออยู่ ถ้าโปรดจงรู้ดวงใจว่ายังปรารถนา จะกลับมาเพื่อพบเธอสุดที่รัก เธอโปรดส่งใจคิดถึงหน่อย อย่า ให้ฉันคอยใจงอย
ใครจะตามลำโพงตัวนี้นะครับ ผมหาพิกัดตะกร้าเหลืองมุมล่างซ้ายมาให้แล้วครับ